แม่มาเดียว
บอสโนตอันนี้ซิมให้เราเนี่ยจ้ะเรานำเสนออีหลีนี่
บัสเสียบ
เอาน้องน่ะเพิ่นบอกตอน
ตีสอง
<laughs> แม่นองว่าสันลูกซ้ายหล่าว่า
ที่เตอต่อเสาแหลนเป็นตลาด
แล่นไปตลาดว่าสันว่าแต่ลูกซ้ายเว้าหยัง ลูกซ้ายว่า
คอยได้กินน้ำมัน บอสนู้นได้กินอาหารแบบเนี้ยย้อนบอสบิ๊ก ผมแล้วก็เสียใจ
<laughs>
มันย่ำเลยขายประเดี๋ยวนึกกูเลย
อันอันนี้ว่าแม่นบทแม่นบออันนี้เรื่องจริง
หน่อยใจพี่น้อง มันหน่อยใจดอก ไปบ้านที่เราหลับเงินแม่หนองมันแล้วบอสโนก็เลยไปไล่แทนเรา เขาไม่เวลา ไอ้ ไอ้น้องเนาะ คือกันนั่นล่ะ เขาถือประเดียกขึ้น ให้ยุ่งมือเดียว เขาอยากกินอย่างเออแรงเลย บัดข่อยต้องคอนเทนต์ต้องขายของพี่น้องเออ จนจะได้กิน
มันนี้มีมาใหม่อีกแล้วเนี่ยสอง
ต้มแล้ว
มื้อนี้มี
ผลิตภัณฑ์
ต้มอีก
มื้อนี้ก็มีแนวมาใหม่อีกได้เนี่ย
เอาข้าวขายเลยลูกหนึ่งเทแล้ว
มื้อ เปล่าขาย
นี่
อ่าพี่น้องฝากติดตามเพจแม่หนองแล้วก็เขาไปสั่งสินค้าในเด้อวันนี้นำเสนอเด้อ ขนมเปี๊ยะแม่หน่องนะคะแซ่บจังสี่เลยค่ะพี่น้อง ก็คือ ไส้นะคะแน่นๆเลยแป้งนิดเดียวพี่น้องแซ่บแซ่บขนมเปี๊ยะนะคะ
นี่ขนมเปี๊ยะแม่หน่องนะครับ
ค่ะ
ไส้นิดเดียวแป้งแน่นๆเลย แม่บอก
ไส้แน่นๆแป้งนิดเดียว
โอ๊ ย ตายแล้ว มาเดี๋ยวมาก่อนเร็วๆ
เราแต่กินพร้อมบิ๊กเนี่ย
กลับมา
บอกกับน้องๆนั้นนั่นล่ะครับ
นี่นี่ค่ะน้อง
เตรียมมา
แดนเซอร์ไหม
เตรียมมาเรียบร้อยนี่ส้มตำใส่เลย
เรามาสำหรับยี่สิบคนกินในบ้านสามสิบเนี่ย เอาอันนี้อันนี้แซ่บแซ่บเลยพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย หมูฝอยไม่หนอกเนาะอร่อยมาก
เกม โทรหาไอ้ไอ้น็อตหน่อยมันโทรมาทำไม บอสไลฟ์อยู่ พี่น้อง ไม่รู้จะกินอะไร ปลาหมึกกับปลาหมึกน้ำจืดพี่น้องเอ้ย จะกินได้อย่างคือตั้งเขาพระนี่แม่ตอนนี้แม่หลายอย่างโพด หลายอย่างมากทุกคน
อันนี้ปลาหมึกไข่นะลูกนี่นะไข่
รู้ตนบอลโนแท้อีดีครับ
โอ้
ถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่เอ้ยมาอยากกินนั่นกินนี่ข่อยก็ไม่ได้กินน้ำพี่น้อง
ย
เราคนไรขายปลาแดงแม่งข่อย คนรับเงินเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่บอลให้ไปทำธุระ บักกินปลาพี่น้อง บอกเนี่ยเร็ว
พี่น้องลูกชายไงหิวเขาขันไหนเราเบาดูแล้วสิเคอเอาเป็นว่าสลับแม่หน่องพูดเนาะแม่หน่องขอแนะนำอ่ะผลิตภัณฑ์ครัวแม่หน่องหมูฝอยแซ่บแซ่บด้วยพี่น้อง
หมูฝอย
หมูฝอยอร่อยมาก
ได้รับแล้วค่ะอร่อยมาก
อุ้ยขอบคุณค่ะ หมูฝอยเด้อพี่น้องเด้อ อร่อยมากๆนะคะนี่ แซ่บหลาย
เห็นแบบนี้ไม่ใช่หมูฝอยนะหอมเจียวพี่น้อง พยายามอยู่หอมเจียวกัน
<laughs>
จากต้นหมูจะใส่ดอก
ก็ต้องเจอบอสโนตพี่น้องใครอยากรู้ว่าแสบหรือบ่แสบเข้าไปที่เพจแม่หน่องฝากติดตามเพจแม่หน่องแล้วก็อ่าขอความ เมตตาจาก เอฟ ซี เนาะผู้ใดอ่าชอบหมูฝอย ผู้ใดชอบขนมเปี๊ยะนะคะ ก็เข้าไปที่เพจแล้วพิมพ์คำว่าสนใจนะคะในคลิปไหนก็ได้นะคะระบบจะดูดแล้วก็ส่งข้อมูลให้ทุกอย่างนะคะ
บอสโน๊ต เอฟ ซี บอกว่ากินแกงเฮ็ดให้เนี่ยจะค่ำค่ะนะ
อันนี้อันนี้แซ่บแต่พี่น้องในข้าวตังอุ้ย ข้าวตังแซ่บดีเลย
กินอัน
ข้าวตังอร่อยรสดั้งเดิมค่ะ เอฟ ซี
กินข้าวกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกินมะแซ่บดอก ใส่ซ่อนกงซ่อนกลาง คอยหลอกคือ
อันนี้คือ แจ่วบองแม่หน่อง
ขี้เดียดคนเป็นเป็นพยาบาลฟินแลนด์คอยสิบอกให้ด้วยพี่น้อง ต้องใส่ซ่อนกลางนี่เมียกินข้าวกับเรา
อืม
แต่ลงอัน ใช้ช้อนกลางแต่ว่า มากินจานผมแหมไม่ใส่ซ่อนผมเลยผมซุนวสัน อุ้ยพะนะ แล้วก็หัวรอดได้ปะเนี่ย เป็นหลงสาวไหม
อืม แซ่บอย่างลูกแน่เนี่ย
ถ้าผู้ยัง
แซ่บทุกอย่าง
เจ้าบังกับแซ่บคุณ
ป้าแก้วบองแล้วตุยรู้อีเหล็บแม่น้องนางสังเกตอยู่เดี๋ยวนี้ลูกไส้ใหญ่แม่น้องตุยแก้วบองกับบักลินฟ้า มากกว่าอย่างอื่น
ขายของ
ขายก่อน <laughs> แก้วบองพี่น้องแก้วบองลูกไส้แม่น้องมาแก้วบองแล้วก็ปลาหมึกกับแซ่บแซ่บด้วยจ้านี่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 ปลาหมึก
ปลาบึกน้ำจืด
ปลาหมึกบอกว่าเลี้ยงอยู่สาหลังบ้านพี่น้อง
จะกินยังไงมันจะน่าแซ่บ
ปานนั้นยังอันแม่อันให้อีเกมเหยียบว่ามันสิเบรกบ่อยู่
สมน้ำหน้า
เกมเหยียบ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 ลูกชายใหญ่ข่อยสิหิวข้าวเบาหวานขึ้นแล้วจะไปหากินแนวอื่น
สมไปก่อนเนาะ ตอนแรกไอ้ส้นหมอ ไอ้ส้นหมอกระลุนออกไปกินที่บ้านแม่น้องช่วยกันนั่นน่ะ
บัดนี้ อ่า
ต้มหนาเพิ่งไม่ออกไปจ้อย
เอ้ย
พี่หน่องมายายหน่องมาเอาปิดโตเกียว สงสารหมอกระวินครับ
โอ้ยแต่เราโตนหมอแต่ว่า
เราไม่มีวาสนาดอกเราไม่ได้ซื้อเพื่อนบ้านฟินแลนด์เราซื้อกรวิน
โอ้ มือนี้พี่น้อง ไก่ยังว่ารถไฟชนกัน นัดทั้งผู้เบาใหญ่ทั้งผู้เบาหน่อยไว้จักสิแยกร่างยังไงก็เลยบัดนี้เลยบอกลูกชายใหญ่ว่า
ไม่ค่ะ
เลยบอกลูกชายใหญ่ว่ายก
แม่นัดแม่นัดผมจะไปอยากไปเล่นโทรหาแม่ค่ะ เอ้ย
<laughs> ผู้เบาใหญ่กับนัด
เพจแม่หน่องชื่ออะไรคะ
เพจแม่หน่องขอนแก่นจ้าเพจแม่หน่องขอนแก่น
สวัสดีบอยสิริชัยวันนะโอ้ย เราแบบคือหนาคือบอยสิริชัยเตี่ย
<laughs> เพจแม่หน่องขอนแก่นค่ะ
ทำไมก็ขอพี่น้อง แม่ มาแม่อร่อยมากเลย
แม่แซมมา มาเร็ว นี่นะคะขออนุญาตอันนี้เพจแม่หน่องขอนแก่นนะคะใครสนใจสินค้าแม่หน่องฝากติดตามเพจแม่หน่องแล้วก็เข้าไปพิมพ์คำว่าสนใจที่เพจนะคะระบบจะดูดนะคะ
มาขายกินหน่อยเร็วๆ แม่แม่เอิง เพื่อนพี่ได้นาเทียงมันนะ
นัดแม่หน่องบอกว่าเที่ยงคือพร้อมกินนะแม่
ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้ว
เราว่าเที่ยงลูกไส้
บิ๊ก
กำลังอาบน้ำ
ไปแล้วนะ
เอฟ ซี มือนี้แม่หน่องเจอรถไฟชนกัน อ่าผู้บ่าวใหญ่กับผู้บ่าวเล็กนะคะก็เลย
นะคะอร่อย
บ่รู้ว่าสิตัดสินใจไปน้ำผู้ใดก็เลยแบบตัดสินใจให้ผู้บ่าวใหญ่กับผู้ใหญ่น้อยมารวมกัน รวมกันนะคะให้มาร่วมกันแม่พี่น้อง กินร่วมกัน
เห็นแล้วเพิ่นเห็นแล้ว
ผู้ใดเห็น
เพิ่นมากินแล้ว
เราเห็นอย่าง
อาบน้ำอยู่
อ๋อ
วันวันโน้ตครับต้นต้นนะครับ ให้ให้รับมาหานี่หรือว่าให้อยู่
ไปคาเฟ่เลย
คาเฟ่
ไปเอาเสื้อผ้าเสร็จไปคาเฟ่ผมก็จะออกไปคาเฟ่
เอ้ยเห็นว่าเขาตรวจไม่เสร็จเสร็จพรุ่งนี้
เอาเหรอไปคาเฟ่ไปทำคอนเทนต์เลย แล้วก็จะออกไปแล้ว เขาอันจานกาแฟพี่น้อง เดี๋ยวต้นเจ้าของครับ
แล้วต้นเจ้าของเรื่องอย่าง
อืมแซ่บครับ
บางลิ้นฟ้าบางลิ้นฟ้าแม่มา
แม่
เอาวันหลบลงมาแบบนี้
เอฟ ซี เบิ้ง แม่หนองเห็นอยู่ในนี่แล้วจำแต่แก้วบอกแม่หนอง แสดงมาแซ่บมันบอบอก เอฟ ซี เนี่ย
กิน
เดี๋ยวสี่โมงเย็นเจอกันที่ร้านนะครับ
เอา อิ่มอย่างเร็วแท้
ผมให้กินหน่อย
โอ
เบิดแล้วเขาเบิดติ๊บแล้ว
้
ตัว